สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อกีฬารวมนะคะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ ค่ะ ลูกค้า สี่สิบห้า โล ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สี่สิบเจ็ด บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นรวมมาเลย
ค่ะ
รวมผู้หญิงรวมผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋ารวมเขาเรียกว่ามาทุกกีฬาดีกว่าพี่นางค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีตั้งแต่ผ้าไดฟงไดฟิตผ้ายืดก็อาจจะมีติดมาบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้รีบอกค่ะ ลูกค้าจ๋า เมื่อครู่นี้พี่เกือบเปิดมาเป็นเสื้อกีฬาสีแล้ว
เสื้อกีฬาสี
เสื้อกีฬาสีนะมาพาพี่
<laughs>
อ่าลูกค้าใครที่ตามหางานกีฬานะคะ แนะนำเป็นตัวนี้ได้ค่ะ สี่สิบห้า โล เก้าพันห้าร้อย บาท เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต ซี ไอ ของเราลูกค้าจ๋า รวมประเภทกีฬาอยู่ในนี้เลยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ด้วยกันได้ค่ะ อ่า รวมกีฬาอยู่ในนี้มาให้เลยนะคะ นี่คือหมื่นแท้
ใช่ค่ะมีตั้งแต่เป็นอะไรนะเสื้อกล้ามเนาะเสื้อแขนยาว
ค่ะ
เสื้อแขนสั้นนะคะลูกค้าจ๋าคะคะมาเลยอันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
Body Glove ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อ Dri-FIT เนื้อยืดยืดนะคะ บางท่านใส่ตกปลา
ไนกี้
บางท่านใส่แบบว่าออกกำลังออกเขาเรียกอะไรนะทำกิจกรรมกลางแจ้งอะ
ค่ะ ได้
แบบว่าเล่นทรงเล่นเซิร์ฟนะคะลูกค้าค่ะได้เหมือนกันนะคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ไนกี้สีแดงไม่รู้ว่าเขา collab กับอะไรหรือเปล่า โรนัลโดไหม
ไหนคะ
อ่านว่าอะไร โรนัลโดไหม
อุ้ยจริงด้วยใช่ไหม
เบอร์เจ็ดอ่ะ มันสกรีนอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โรนัลโด
ใช่ของโรนัลโด
เบอร์เจ็ด
นะคะเบอร์เจ็ดนะคะ ลูกค้าจะวิอ่านออกด้วย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ดูไม่ได้แบบว่าดีใจรู้เกี่ยวกับกีฬานะ
อ่านออก
อ่านออก อ่ะตัวนี้ไนกี้แขนยาวสีแดงแบบนี้ข้างหลังเขาเขียนว่าโรนัลโดเบอร์เจ็ดค่ะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็อกด้านซ้ายเขามีปักแบบนี้อ่ะ ลูกค้า
น่าจะเป็นทีมเขาหรือเปล่า
น่าจะใช่หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าเรื่องกีฬาเราแบบว่าไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะขอ
ใช่ค่ะ
ขอแบบว่าลูกค้าที่แบบติดตามจริงๆเนาะ <laughs> โอนาวี
ใช่ค่ะลูกค้าจะอ่ะสวยๆค่ะลูกค้าจากผู้หญิงผู้ชายมีมาหมดเป็นแนวฟิตนงฟิตเนสก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นไนกี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Dri-Fit ค่ะลูกค้าจ๋าผ้า
ค่ะ
Dri-Fit เป็นผ้าที่ดีมากใส่ออกออกกำลังกายคือดีมาก
ใช
ลูก่ค้าจ๋าคือดีเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผ้าไม่ติดตัวด้วยหมายถึงว่าเวลาเราออกเวลาเหงื่อออกเยอะๆเงี้ย
ค่ะ
ผ้าเขาจะไปไปแนบกับตัว ถ้าเป็นพวกงานเสื้อยืดเขาจะไปแนบกับตัวเนาะตอนนี้คือปล่อยสบายผิวๆเลยนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะ ตัวนี้เป็นสไตล์คล้ายๆกับเป็นเสื้อกรรมการไหม
ไนกี้ค่ะไหนคะอ่าใช่ใช่ใช่
เนี่ย เนาะเป็นเสื้อกรรมการเนาะ
ไม่งั้นก็อะไรนะเขาเรียกอะไรนะอยู่ข้างหลังหลังหลังสนามอะ
หลังสนามอะ สตาฟเหรอคะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะลายอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละอะ
ไลน์แมน
ไป <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่หนูก็คุ้นอยู่
<laughs> เขาเรียกไลน์แมนจริงๆ อันนี้ไม่ได้ตลกเขาเรียก
หนูน้ำคิดแล้วว่าไลแมนแหละแต่ว่าน้ำไม่กล้าพูดออกมาน้ำกลัวผิด
อันนี้คือจริงๆเขาเรียกไลแมนที่อยู่เอาถ้าเราเตะบอลใช่ไหมสนามบอลจะมีขอบสนาม
ขอบสนาม อ่ะ ใช่ใช่คอยเก็บลูก
คนหนึ่งใช่คนหนึ่งจะวิ่งไปฝั่งนู้นอีกคนจะวิ่งสวนมาฝั่งนี้คือดูเขตอะดูระยะขอบอะลูกค้านี่เราก็มีความรู้
ใช่ใช่ <laughs> นิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ว่ามั่วหรือเปล่าไม่รู้
นิดๆหน่อยๆนะคะ
<laughs> อ่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้
สวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นคอโปลงโปโลนะคะมีมาหมดนะคะแขนสั้นแขนยาวค่ะลูกค้าจ๋าคะคะมาในนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เก้าพันห้าร้อยบาทเหมือนเดิมค่ะซื้อเยอะลดเยอะค่ะลูกค้าค่ะซื้อครบ
ไนกี้ค่ะ
สองหมื่น มีส่วนลดให้ด้วย หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าครบ สองหมื่น ได้ส่วนลด หนึ่งพัน นะคะ พร้อมเป็นสมาชิกกับทางบัคเราเลยนะคะ
อเวนเจอร์ค่ะ
พูดถึงสมาชิกนะ เดือนนี้ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคนะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ จัดให้สำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกทุกท่านเลย สินค้าลดราคาพิเศษค่ะ ลูกค้าจ๋าประมาณ สิบ รายการ สนใจหมวดไหนนะ สามารถพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะบางรายการยังมีอยู่บางรายการหมดแล้วก็มีนะคะลูกค้าสาสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้สำหรับโปรโมชั่นนะคะ
ค่ะ ได้เลย ใช่แล้ว
อ่ะไนกี้อีกแล้วจ้า
เอาของพี่ก็ไนกี้ค่ะ ไนกี้เนื้อ dry fit สีม่วงแบบนี้ ลูกค้าจ๋าพูดถึงกีฬานะ บางท่านบอกว่า อุ๊ย ไม่ได้ออกกำลังกาย จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ใส่ลำลองได้นะ
ใช่ค่ะ
ใส่อยู่บ้านลำลองได้นะสำหรับคนที่ชอบใส่เนื้อผ้าลื่นๆมันๆเนาะไม่อยากใส่แบบว่าเนื้อโปโลเนื้อยืดชอบเป็นสไตล์เนื้อลื่นๆมันๆนะคะ เป็นเนื้อ dry fit แบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ
ใช่ค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะลูกค้าค่ะแนะนำแนะนำเลยหมดนี้เบอร์สี่
ใช่แล้ว ค่ะ
เบอร์สี่
เบอร์สี่
<laughs> เหมือนเลือกตั้ง
เหมือนเลือกตั้งเลย
เบอร์สี่ค่ะลูกค้าจ๋าน่าจะเป็นออกแนวเสื้อฟุตบอลนะคะแนะนำเลยลูกค้าค่ะมีมาหมดนะในนี้หรือจะเป็นแบบเนี้ยคล้ายๆกับเขาเรียกเสื้ออะไรนะที่เป็นแบบ
ค่ะ แชมเปี้ยนสีดำ
น่าจะเป็นอุ้ยอันนั้นดักไซส์
ใช่ไหมคะอันนี้แชมเปี้ยนด้วยนะ
เป็นของดิสนีย์ แชมเปี้ยนได้หรอ
แชมเปี้ยนค่ะ แชมเปี้ยนนี่สวยเนาะ
สวยเนาะสวยสกรีนสวยเลยนะคะลูกค้า
ใส่น้ำไหมคะ
น่าจะได้นะคะพี่นาง
แต่พี่ใส่ได้นะ
พี่นางดีกว่าไซส์น้ำแน่นไปนะคะอ่ะสวยๆค่ะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นเสื้อฟิตเนสแบบนี้ที่รูดขึ้นมาข้างบนเขาเรียกว่าอะไรใส่วิ่งก็ได้ใส่ทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยอาดิดาสโปโลจ้า
เนาะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยเทนนิสเทนนิสเป็นเสื้อ Adidas นะคะลูกค้าค่ะสำหรับเล่นเทนนิสนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋ารวมกีฬาอยู่ในนี้นะคะ ไม่ว่าจะวิ่งจะอะไรนะคะ ได้ทุกประเภทกีฬาเลยนะ วิ่งก็ได้ฟิตเนสก็ดี ลูกค้าจ๋าออกกำลังกายนะคะ ได้ทุกประเภทกีฬาอยู่ในนี้เลยนะคะ ใครไม่ใส่ออกกำลังกายก็ได้ ใส่แบบว่าลำลองเฉยๆก็ได้นะคะ
อันนี้เป็นโอลิมปิกค่ะเป็นโอลิมปิกที่แคนาดาค่ะลูกค้าค่ะไม่รู้ว่าปีไหนนะ
วิ ค่ะ อ่ะ
ไม่รู้ว่าปีไหนนะคะลูกค้าจะเป็นโอลิมปิกก็มีมานะคะลูกค้าค่ะเรียกง่ายๆว่าขากีฬามาเลยนะพี่นางมาอีกแล้ว
จ้ะ ใช่ ค่ะ ขากีฬาอยู่ในนี้ เสื้อกรรมการ
กรรมการ
ผู้ตัดสิน
อ่าใช่เป่านกหวีดปิดปิด
อันนี้ ใช่ตัวนี้โอนาวีค่ะ
อ่า
ของน้ำน่าจะเป็นเสื้อกรรมการแต่ของพี่แขนยาวเมื่อกี้น่าจะอยู่ขอบสนาม
ขอบสนามอันนี้เหมือนกันพี่นางแต่ว่า
เอ้า
อันนี้เป็นแขนยาว
แสดงว่าเขาเป็นสไตล์แบบเซตเดียวกัน
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
มันต้องมีเขาเรียกอันเนี้ยติดติดเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
เอาไว้ติดป้ายอะไรสักอย่างเนาะ
เวลาที่เราลงสนามอ่ะ มันจะมีมันจะมีตัวให้อ่ะนะ
อ๋อ แต่ว่ากระเป๋านี้สำหรับใส่ใบดำใบแดงใบเขียวแน่เลยเนี่ย
ใช่ ใบแดง
ใบแดงใบเหลือง
ยื่นน้ำโดนใบแดง
ใบแดงออกไปเลยออกไปเลยออกจากไลฟ์ไปเลย
เฮ้ยแสดงว่าความรู้เราก็นิดนึง
นิดนึงแต่ว่าไม่เป๊ะ
แต่ว่า
<laughs> รู้แบบมั่วๆ
รู้ รู้แบบไม่เป๊ะ อาจจะมีนะคะลูกค้าจ๋าถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเอามาต่อค่ะตัวนี้ไนกี้สีแดงค่ะ ลูกค้า ลูกค้าจ๋าเสื้อกีฬานะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับกระสอบนี้ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลย หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะ สินค้ามีพร้อมจัดส่งกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้เป็นอะไรนะไนกี้นะคะลูกค้าจ๋าไนกี้อันนี้ก็ใส่ฟิตนงฟิตเนสออกกำลังกายได้ใส่วิ่งได้นะคะลูก่ค้าค่ะบางตัวก็ใส่ชิวๆนะคะอยู่บ้านนะคะลูกค้าจะเป็นโปโลโปโลแบบนี้นะคะ
ค่ะ อะไรคะ ได้ ใช ค่ะ ค่ะ วิไนกี้ค่ะ ใช้แล้ว
ใส่ตีกงตีกอล์ฟนะโปโลแบบนี้ใส่ตีกอล์ฟเนาะ
ได้เลย
ใส่ตีกอล์ฟใส่เล่นเทนนิสใส่ตีแบดนะคะลูกค้าค่ะก็ได้เหมือนกันไอช็อตจ้า
ค่ะ หลากหลายค่ะ หลากหลายประเภทกีฬาอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ตามหางานแนวกีฬานะคะ แนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยอ่ะตัวนี้ไนกี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ไนกี้เอาใส่ตีกอล์ฟก็ได้นะ
อ่ะได้เหมือนกัน
ตีกอล์ฟนะคะ กีฬาตีกอล์ฟก็มีนะลูกค้า
เนี่ยเป็นแขนยาวใส่ตกปลาได้นะพี่น้ำใส่ตกปลาได้เลยนะ
ได้เลย กิลเด้นสีเขียว
อ่า
สวยๆอุ้ยมาอีกแล้วค่ะอันนี้
ใช่ค่ะลูกค้าคะ อะไรจ๋า
ตีกอล์ฟได้ไหม
ได้
ได้แหละเนาะลูกค้าเป็นลายริ้วแบบนี้เสื้อโปโลริ้วแบบนี้ก็ตีกอล์ฟนะคะ ลูกค้าจ๋ารวมประเภทกีฬาอยู่ในนี้นะคะ
บุ๊กบาเทอร์ค่ะ ใช่ค่ะค่ะค่ะมาเลยนะคะลูกค้าค่ะเป็นบงเป็นบาสนะคะแต่ว่าเรื่องบาสเรื่องบาสเกตบอลอันนี้มากน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะลูกค้าจับบางกระสอบเยอะบางกระสอบน้อยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ถ้าสนใจกระสอบนี้ก็สามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้นะคะ ลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะ สายลุ้นสายเปิดเองก็มีเป็นกระสอบใหม่จ้าอัมโบค่ะ
อ่า
อัมโบก็มานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะอ่ะแนะนำเลยค่ะใครสนใจนะคะลูกค้าจ๋าถ้าใครสนใจสามารถเสียบได้เลยกระสอบนี้ได้ตามรีวิวครบทุกตัวนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตนะคะ รีวิวประมาณการคร่าวๆ ส่วนที่เหลือยังไงฝากลูกค้าติดตามกันด้วยนะคะสำหรับสินค้าหมวดนี้ค่ะ เป็นงานเสื้อกีฬารวมค่ะ เป็นงาน ยู เอส เอ Lot ซี ไอ นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา เก้าพันห้าร้อย บาทจ้ะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สี่สิบเจ็ด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง ไลน์ค่ะ Facebook นะคะเว็บไซต์ค่ะ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะไฟต้ามีสองช่องทางนะคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ